ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าดิฉันมาอยู่กับแมลงวันอะไรนะคะพอดีมาเหมือนแบบเหมือน Tree House อะไรอย่างงี้ Bangkok Tree House นะคะค่ะก็จากข่าวที่มีคนถูกฆ่าที่คอนโดนนท์เนาะแล้วก็โจรก็หนีไปแต่แล้วก็เอาโจรเนี่ยก็เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์ปรากฏว่าเจอไอ้คือเป็นมีการเจอผีค่ะ ก็คือคนขายโทรศัพท์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นโจรคนนี้เนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยมาเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวแต่มาสองคน <gasps> ขนลุกค่ะขนลุกลุกแต่ในวงจรปิดอ่ะเห็นเป็นมาคนเดียวนะแบบบันทึกมีคนเดียวนะที่เขาไปดูดังนั้นเนี่ยเขาคือเข้าใจว่าคนที่มาอยู่ข้างหลังนั้น ก็อาจจะเป็นคุณไพศาลก็คือคนที่โดนฆ่าได้ค่ะท่านผู้ชม นั่นก็เห็นไหมคะวิญญาณตามล้างตามผ่านแล้วยังไม่พอนะคะคนอยู่ในคอนโดเนี่ยเขาก็ฝันถึงคนพี่คนนี้พี่ไพศาลคนนี้อะไรเงี้ยว่าเหมือนมาขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยบางคนเนี่ยก็แบบมีเซนส์นะยิ่งคนที่แบบทำบุญแบบทำทานเนี่ยเขาบอกว่าพวกวิญญาณเนี่ยจะเห็นมีแสงก็คือจะแบบคนนี้เนี่ยแบบมีบุญบารมีก็สามารถจะไปแบบสามารถที่คอนเนคกับเขาได้อะไรเงี้ยแต่เรื่องที่แบบวิญญาณแบบตามมากับอันนี้เชื่อนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยคือทำแท้งใช่ปะแล้วก็จะเห็นว่าเด็กขี่คออยู่ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ พวกที่นั่งสมาธินะก็จะเห็นแบบเด็กนั้นแบบเหมือนบางคนปวดไหล่มากๆเลยก็เด็กก็จะขี่คออยู่อะไรเงี้ยแต่อย่างที่ฉันไม่เคยทำแท้งก็ยังปวดไหล่ <laughs> นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกันแต่มันก็มีจริงคุณท่านผู้ชมแล้วจะบางคนจะมามีพูดทำปฏิตลกบอกว่าถ้าเด็กขี่คอเนี่ยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าให้ไปที่เซเว่นไปแผนกที่เป็นร้านเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้แล้วก็บอกว่าเด็กอยู่นี่แผนกช็อกโกแลตอะไรเงี้ยอยู่นี่นะวิญญาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมารับมันก็ไม่ใช่แหละอะไรเงี้ยบางคนก็มีเป็นแบบเคยเห็นพระนั่งปักกลดนะคะแบบเห็นแล้วก็มีเด็กอยู่ข้างหน้าเป็นวิญญาณเด็กก็คือแบบพระ องค์นี้เคยแบบ แบบทำแท้งมาก่อนเลยสั่งให้คนทำแท้งอะไรเงี้ย มันก็มีเนาะดังนั้นนะวิญญาณเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็เราก็หวังว่าตำรวจจะตามล่า คนที่ฆ่าพี่ไพศาลแล้วคนนี้เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากท่านผู้ชมเพราะว่า คือเขาเป็นคนที่พาแม่เขาที่ป่วยไปหาหมอดูดิฟังแล้วแบบสะเทือนขวัญปะ สะเทือนกำลังใจปะทำไมคนดีๆต้องมาโดนอะไรอย่างนี้ คือพระบอกว่าถ้าเราไม่เคยทำมันจะไม่เกิดขึ้นกับเราแต่ถ้าเราเคยทำไปแล้วก็มันก็เลยมาเกิดขึ้นกับเราดังนั้นเรามาใช้กรรมใช้เวรถือว่าจบหมดเวรหมดกรรมพี่เขาไปซะชาติหน้าก็จะได้แบบรุ่งโรจน์ชัชวาลชวาลัยไปเลยนะคะโอเคค่ะ